ท่านทั้งหลายไม่ว่าจะอยู่ที่นี่หรือว่าอยู่ทางบ้านหรืออยู่ต่างประเทศที่ฟังอยู่ เราต้องเข้าใจว่า ระยะนี้ อันตรายจากเชื้อไวรัสโควิด -19 แพร่กระจายทางโลก เชื้อโรคนี้มีผู้ควบคุม เป็นหมู่เทวดาจำพวกหนึ่ง ที่อยากจะเรียกว่า เหล่าเทวดาโรคระบาด คอยควบคุมอยู่ เทวดาทั้งหลายท่านเกรง ไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์หรือว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าหรือว่าพระพุทธเจ้า แล้วก็เกรงใจเจ้านายของตัวเอง นั่นคือท่านท้าวเวสสุวรรณ ดังนั้น ท่านที่พกเหรียญหรือผ้ายันท้าวเวสสุวรรณอยู่ และมีการอาราธนา ถ้าหากว่ากำลังใจมั่นคงจริงๆก็จะปลอดภัย หรือถ้าหากว่าท่านที่พกรูปพระไป ก็ใช้วิธีอย่างที่จะบอกคือ การอาราธนาพระครอบเราลงมา หรือว่าเป็นมงกุฎสวมอยู่เหนือหัว บรรดาเทวดาที่ท่านดูแลเรื่องโรคระบาด ถ้าหากว่าท่านเห็นในลักษณะนั้นก็จะเกรงใจ ละเว้นให้ชั่วคราว แต่เผลอเมื่อไหร่ก็โดน เพราะฉะนั้นห้ามประมาทเด็ดขาด ตรงจุดนี้ขอเรียนถวายท่านทั้งหลาย ที่เป็นพระภิกษุสามเณร ตลอดจนกระทั่ง บอกเล่าให้กับบรรดาฆราวาส ทั้งที่วัดและที่บ้านได้ฟังว่า ในเรื่องของบารมีพระที่ท่านสงเคราะห์ ในลักษณะของยันเกราะเพชรก็ดี เรื่องของพระคาถาก็ดี ถ้าหากว่าเราทำจริงก็จะมีผลจริง ยันเกราะเพชร อานุภาพมากด้วยพุทธคุณ หนุนดวงเสริมบารมีการงานการเงินมีไว้ไม่ตายโหง ในเรื่องของยันนั้นเริ่มต้นเป็นมาอย่างไรในสังคมไทย เรายังไม่มีหลักฐานเป็นที่ปรากฏแน่ชัด แต่มีเรื่องราวของยัน ในตำราพระเวทของพราหมณ์ ที่เผยแพร่เข้ามาในพุทธศาสนา และเรื่องของยันที่ปรากฏในการสงครามแต่ครั้งโบราณกาล นอกจากนี้คำว่ายัน ยังมีในพจนานุกรม ทั้งฉบับราชบัณฑิตยสถาน และฉบับมติชน โดยเขียนไว้ว่ายัน หมายถึงลายเส้นที่เขียนไขว้กันไปมา ตามแบบแผน ลงอักขระเพื่อให้เกิดความขลัง บางท่านก็ว่ายันเพี้ยนมาจากยัน ที่สะกดด้วยยอยักษ์มหันนากาศยอหญิงหรือยันยะ เป็นภาษาบาลี ซึ่งแปลว่าสิ่งที่มนุษย์พึงเซ่นสรวงบูชาให้มีความสุขความเจริญหรืออาจหมายถึงการเซ่นการบูชา พิธีบวงสรวงอย่างหนึ่งของ ลักษณะของยันประกอบด้วยอะไรบ้างนั้น มีบอกกล่าวไว้ในตำราว่า เส้นที่เขียดลากไปมานอกยันนั้น หมายถึงสายรกของพระพุทธเจ้า ส่วนเส้นที่อยู่ภายในยันเรียกว่ากระดูกยัน และบทความนี้เรามาดูว่า ประวัติและอานุภาพยันเกราะเพชร ว่ามีความเป็นมาอย่างไร จากการสืบค้นพบว่ายันเกราะเพชรนั้น หลวงพ่อปานวัดบางนมโค อำเภอเสนาจังหวัดนครศรีอยุธยา องค์บุรพาของหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุง ท่านเป็นต้นตำรับการเป่ายันเกราะเพชร หลวงพ่อเมตตาเล่าว่า งานเป่ายันแต่ละครั้ง เรือแพแน่นขนาดไปทางแม่น้ำ เดินข้ามไปอีกฝั่งได้สบายสบาย ผู้คนหลั่งไหลกันมามืดฟ้ามัวดิน หุงข้าวพร้อมกันทีละ8กระทะ ตั้งแต่เช้ายันเย็น ยังไม่พอเลี้ยงคน ยันเกราะเพชรนี้ หลวงพ่อปานศึกษาจากตำราพระร่วง โดยตัดมาจากส่วนหนึ่งของธงมหาพิชัยสงคราม ธงมหาพิชัยสงคราม เป็นการนำเอาพุทธคุณบทต้นมาเขียนเป็นตัวขอม อ่านตามขวางว่า อิระชาคะสา ติหังจะโตโกรทินัง ปิสัมระโลปุสัตพุทธ โสมานกะริธาโท พระสัมสัมวิสเทภะขพุทธปันทูธรรมวคะ วาโทโนอะมะมะวา อวิสุนุสานุติ สำหรับยันเกราะเพชร เป็นคาถาอิติปิโสภควา อรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโน สุขโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสัทธรรมมสารถิ สัทธาเทวามนุสสานัง พุทโธภควาติ เรียกกันว่าห้องพระพุทธคุณ แต่เขียนลงมาอย่างลงอย่างหนังสือเจ๊ก เขียนลงไม่เขียนตามบรรทัด เขียนลงมา7คำ แล้วก็ไปขึ้นต้นใหม่เรียงกันไปก็ว่า อิระชาคะตะระสา ติหังจะโตโกรทินัง นี่เรียกว่าอิติโส8ทิศ แล้วก็ชักเป็นยัน เรียกสูตรตามเส้นที่เขาชักไป สำหรับยันกอบปานปลุกได้ดีมาก เพราะเวลาท่านจะเป่าให้ใครนั้น ท่านเขียนยันใส่กระดานดำไว้ แล้วท่านก็ยืนอยู่ข้างหลัง ให้ทุกคนจุดธูปเทียน แล้วภาวนาว่าพุทโธ ถ้าคนไหนมีครรภ์ ผู้หญิงมีครรภ์ก็ให้จุดธูปหนึ่งดอก แทนลูกในครรภ์ แล้วท่านก็เป่า เวลาเป่ายันเข้าตัวจะมีความรู้สึกหนักที่ศีรษะ หรือว่าคันที่หน้า อย่างนี้เรียกว่ายันเข้าจับตัวแล้ว ถ้ายันเข้าจับตัวทุกคนก็เห็นเป็นอันว่าเลิกกัน ท่านเป่าเฉพาะวันเสาร์ห้า คือวันเป็นเดือนอะไรก็ตาม เป็นขึ้น5 ค่ำวันเสาร์ หรือวันเสาร์ตรงกัน5 ค่ำอันนี้ใช้ได้ เรียกว่าท่านทำเป็นปกติ แล้วก็วันเสาร์ห้านี่แหละ เป็นวันยกครูของท่าน ท่านจะยกครูหมอครูอะไรก็ตาม ก็ทำกันวันเสาร์ห้า คนเยอะยิ่งกว่ามีงานวัดอีก ศาลาของท่านใหญ่จุคนเป็นพัน แต่เวลาเป่ายันกรอบเพชรจริงๆ ต้องผลัดกัน 4-5 รุ่น เรียกกันว่านั่งเต็มศาลาเป่าหนึ่งคราว ไกลไปแล้วก็ลงมา คนที่ยังก็ขึ้นไป อย่างนี้เปลี่ยนกันถึง 4-5 รุ่น คุณสมบัติของยันกรอบเพชรก็เป็นการกันการกระทำ กันการกระทำกันแกล้งจากคนอื่นด้วย วิชานี้ดีมากๆ หากว่าใครขืนทำเข้าคนนั้นก็เคราะห์ร้าย เคราะห์ร้ายเพราะอะไร ของเหล่านั้นจะกลับสะท้อน ย้อนเข้าไปหาตัวคราวหนึ่ง พระผลบวชพรรษาเดียวกับฉัน แกอยู่อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี แกไปรับยันกรอบเพชร พอรับมาแล้วแกก็ออกไปหลังวัด ปรากฏว่าถูกงูเห่ากัด เห็นตัวชัดเพราะเป็นกลางคืนเดือนหงาย เห็นว่าเป็นงูเห่าแน่ๆ เอาไฟส่องดูก็แผ่แม่เบี้ยหลาเป็นงูเห่า แกก็วิ่งเข้ามาหาหลวงพ่อปาน หลวงพ่อปานก็ถามว่า แกรับยันกรอบเพชรหรือเปล่า พระผลก็บอกว่ารับขอรับ ท่านบอกว่าถ้ารับไม่รักษา ฉันอยากจะดูกรอบเพชร มันตาย เพราะถูกงูกัดสักคน ถ้าหากว่าแกตายฉันจะดีใจมาก ท่านผลถึงกับหน้าซีด ปรากฏว่า ในขณะที่ท่านพูด พิษมันวิ่งขึ้นมาถึงเข่า และก็ถอยไปปวดอยู่ปากแผล เดี๋ยวมันก็ปวดขึ้นมาถึงเข่า แล้วก็ปวดที่ปากแผล3 ครั้ง พอวาระที่3ปรากฏว่า อาการปวดหายไปหมดเลย พิษหมดเลย พระผลดีใจ บอกว่าหายปวดแล้วครับ หลวงพ่อปานก็บอกว่านั่นน่ะสิ ฉันแน่ใจว่ายันกรอบเพชรของฉันดี แต่ถ้าแกรับแล้วแกตายเพราะงูกัด ฉันก็จะเห็นว่าแกเป็นคนเลวมาก ไม่มีความเคารพในพระพุทธเจ้า เพราะว่ายันกรอบเพชรนี่ฉันอาราธนา บารมีพระพุทธเจ้าคุ้มครองนะ ไม่ใช่อื่นใด แต่ถ้าแกตายแล้วก็พระด้วย ก็เป็นพระด้วย แกรับยันเพราะเพชรไปแล้วด้วย ถ้าถูกงูกัดแล้วตาย เพราะงูพิษก็น่าจะตายดอก เพราะว่าคนที่บวชแล้วไม่เคารพในพระพุทธเจ้า ไม่เลื่อมใสในพระพุทธเจ้า บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาแล้ว เป็นคนเลวก็ควรจะตาย แต่ว่าแกไม่ตาย นี่ก็แสดงว่าแกเป็นคนดีแล้ว ความมั่นคงในพระพุทธเจ้าใช้ได้ นี่ว่ากันถึงยันเกราะเพชร หลวงพ่อฤาษีเป่ายันเกราะเพชรที่วัดท่าซุง หลวงพ่อเริ่มเป่ายันอย่างเป็นทางการครั้งแรก วันที่ 20 พฤศจิกายน 2525 ที่ศาลาพระพินิจอักษร คนมารับยันหลายพันคน ต้องทำพิธีเป่าอยู่หลายรอบ ครั้งที่สองวันที่ 13 สิงหาคม 2526 ที่ศาลาสองใกล้ ผู้คนแห่แหนมากันหลายหมื่นคน ต่อมาหลวงพ่อได้สร้างศาลา3 ไร่ 4 ไร่ และศาลา 12 ไร่ เพื่อรองรับศรัทธา เพราะเป็นผู้มาร่วมพิธีเป่ายันมากขึ้นทุกๆปี ขนาดศาลา 12 ไร่คนก็เต็ม และต้องเป่าหลายรอบ การเป่ายันไม่ได้เป่าทีละคน หากแต่เป่าทีละเต็มศาลา กี่หมื่นกี่แสนคนก็เป่าพร้อมกันทีเดียว พระท่านบอกว่าเป่าทีเดียวทั่วจักรวาล จะอยู่มุมไหนของโลกก็ตาม ถ้าตั้งใจรับด้วยความเคารพ ก็มีผลเช่นเดียวกับคนที่มาเข้าพิธีด้วยตัวเอง หลวงพ่อจะให้ผู้รับยัน สมาทานศีล สมาทานพระกรรมฐาน แล้วดูภาพยันที่ตั้งไว้ในพิธี ตั้งใจจำภาพยันไว้ในใจ แต่หลับตาภาวนาพุทโธไปเรื่อยๆ จนกว่าหลวงพ่อจะบอกว่าเสร็จพิธี ยันกรอบเพชรคือพุทธานุภาพ ขณะที่เราหลับตาภาวนา พระพุทธเจ้าจะเปล่งฉันพันรังสีลงมา ครอบคลุมท่านที่ตั้งใจรับยัน หลวงพ่อท่านจะคอยดูอยู่ พอพระท่านบอกว่าเต็มแล้ว หลวงพ่อก็จะบอกให้เลิกภาวนา เมื่อยันกรอบเพชรเริ่มจับตัว ผู้รับจะมีอาการต่างๆกัน เช่นร้อนหู ร้อนหน้า ขนลุกขนชัน หนักศีรษะ หรือคันยุบยิบ เหมือนมีตัวไรไต บางคนจับไข้ก็มี และอาการเหล่านี้จะทรงอยู่ไม่เกิน 2-3 วัน พอยันเข้าตัวหมดก็หายไปเอง สำหรับผู้ที่ถูกไสยศาสตร์มาไม่ว่าจะเป็นคนหรืออะไรก็ตาม เมื่อเริ่มทำการเป่ายัน ท้าวจตุมหาราช และบริวาร จะช่วยขับของเหล่านั้นออกให้ คนที่โดนของมา จะทั้งดิ้นทั้งร้อง ต้องปล่อยให้สงบไปเอง เลิกดิ้น เลิกร้องเมื่อใด ก็แปลว่าของอาถรรพ์ได้สลายตัวหมดแล้ว การเป่ายันเกราะเพชร เป็นการปลุกเสกวัตถุมงคลไปในตัว ใครมีวัตถุมงคล ไม่ว่าจะเป็นพระเครื่อง ผ้ายัน ตะกรุด หรือเครื่องรางใดๆก็ตาม เข้าพิธีให้วางไว้บนตักตัวเอง เสร็จพิธีเป่ายันก็นำไปใช้ได้เลย การรักษายันกรอบเพชรให้อยู่กับตัว ผู้รับยันต้องมีศีลห้าบริสุทธิ์ หรืออย่างน้อยก็ต้องมีศีล2ข้อ คือห้ามกินเหล้าและห้ามลักขโมย ตอนเช้าต้องสวดมนต์ไหว้พระ นึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อาราธนาบารมี ลงมาเป็นกรอบเพชรคลุมกายเรา แล้วก็ภาวนาว่าพุทโธ ให้ใจสบาย แล้วกลืนน้ำลาย3ครั้ง ถ้าทำแบบนี้ได้ทุกวัน อานุภาพของยันกรอบเพชร จะคุ้มครองรักษา ให้ท่านมีความปลอดภัยทุกประการ ผู้ที่รับยันไป ถ้ารักษาไว้ได้จะมีอานุภาพดังนี้ 1. จะไม่ตายโหง 2. จะไม่ตายด้วยพิษ 3. ปลอดภัยจากไสยศาสตร์ทุกชนิด และ 4. ไสยศาสตร์ทุกประเภทจะสะท้อนกลับไปเอง ผู้รับยันไปเป็นผู้ใหญ่ ถ้ารักษาไว้ด้วยดี เมื่อตายแล้วเผา จะมียันติดอยู่ที่กระดูก สำหรับเด็กในท้อง ถ้าเป็นลูกชายคนหัวปี เมื่อคลอดออกมา จะมียันติดอยู่ตามตัว เป็นลวดลายต่างๆกันไป ลูกศิษย์ของหลวงพ่อหลายคนเมื่อตายแล้ว เผาก็มียันติดที่กระดูก บางคนกระดูกกลายเป็นพระธาตุไปก็มี เด็กที่เกิดมามียันกรอบเพชรติดตัวเป็นจำนวนมาก บางคนลายเป็นแดงไทย บางคนหูดำทั้งสองข้าง บางคนเป็นยันกรอบเพชรอย่างชัดเจน รายหนึ่งอยู่ที่ลพบุรี ผู้เป็นแม่รับยันไป รักษาศีลแปดอย่างเคร่งครัด ลูกเกิดมามียันเป็นสีแดง และปรากฏขึ้นทุกวันพระ อีกรายมียันติดกระหม่อมเป็นรูปกงจักร ซึ่งลวดลายเหล่านี้จะค่อยๆซึมเข้าเนื้อไปอยู่ที่กระดูกจนหมด อย่างไรก็ดีสำหรับผู้ที่ได้รับการเป่ายันเกราะเพชรแล้วนั้น การจะรักษายันให้อยู่กับตัว ผู้รับยันต้องมีศีลห้าบริสุทธิ์ หรืออย่างน้อยก็ต้องมีศีลสองข้อ ในข้อที่ว่าห้ามดื่มเหล้า และศีลข้อ3ตอนเช้าต้องสวดมนต์ไหว้พระ อาราธนาบุญบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาปกป้องคุ้มครอง อย่างนี้แล้วจึงเป็นการรับยันที่ได้ประโยชน์ ผู้ที่ได้รับคิดดีทำดี เมื่อคิดดีทำดี ย่อมผ่านพ้นจากสิ่งเลวร้ายและภยันตรายทั้งปวง